สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมานำอ่านหนังสือภาษาพาทีของชั้นป .1 เรามาดูบทที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ หนึ่ง ใบ โบก ใบบัว รู้จัก คำ นำ เรื่อง ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบโบกเป็นช้างตัวนี้นะครับ ใบบัว ใบบัวเป็นช้างตัวสีส้มนี่นะครับ มา มี ดู ไม่ ใบโบก ใบบัว มา มา มาดู มาดู ใบโบก มาดู ใบบัว ใบโบก มีตา ใบบัว มีตา ใบโบก มีขา ใบบัว มีขา ใบโบก มีหู ใบบัว มีหู ใบโบก มีหาง ใบบัว มีหาง ใบโบก มีงวง ใบบัว มีงวง ใบโบก มีงา ใบบัว ไม่มีงา ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะครับ ช้างตัวเมียจะไม่มีงา อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง ตัวกอไก่นะครับ อ่านว่ากอ กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ออ่างอ่านว่าอ ขอไข่อ่านว่าขอ หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอ มอม้าอ่านว่ามอ อ่านสระ สระตัวนี้นะครับ อ่านว่า อา สระตัวนี้ อ่านว่า อี สระตัวนี้ อ่านว่า อู อ่านแจกลูก กอ อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา กออากา กออากา ตออาตา ตออาตา ปออาปา ออาอา อ่านสะกดคำ คำว่าตา จะมีพยัญชนะก็คือตอเต่า สระก็คืออา สะกดว่าตอ อา อ่านว่าตา คำว่างา พยัญชนะก็คืององู สระก็คืออา สะกดว่างอ อา อ่านว่า งา คำว่ามา พยัญชนะก็คือมอม้า สระก็คือสระอา สะกดว่ามอ อา มา คำว่าขา พยัญชนะคือขอไข่ สระก็คืออา สะกดว่าขอ อา อ่านว่าขา คำว่ามี พยัญชนะคือมอม้า สระคืออี สะกดว่ามอ อี อ่านว่ามี คำว่าดู พยัญชนะคือดอเด็ก สระก็คือสระอู สะกดว่าดอ อู อ่านว่าดู คำว่าหู พยัญชนะคือหอหีบ สระก็คือสระอู สะกดว่าหอ อู อ่านว่าหู ฝึกอ่าน มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา อ่านคล่อง ร้องเล่น โยกมา โยกไป ใบโบก ใบบัว โยกตัว ไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป